สามสี่ action
ไอ้นี่ไอ้นี่กลับมาบ้านเราบอกพี่ติดตามอายุเด้
บอแลดเอาใหม่อีกทีนึงแรดกว่านี้ไอ้นี่แบบ
เดี๋ยวผมบ่ต้องมาบ่
บอกคำเก่า
ทำเก่า
ไอ้ไอ้บ่ได้บอกใครไอ้เข้ามาบอกคำไหน
โอเคครับโอเค
ไอ้บ่ได้บอกใคร
เอ้า
ไอ้บ่ได้บอกใครไอ้มาคือปั๊บเดี๋ยวไอ้กับเข้ากลับ สามสี่ action
ไอ้นี่ ไอ้นี่กลับมาบ้านเราบอกวินติดตามอายุเด้ เป็นยังคือว่าคืนมาอายกลับบ้าน
อ๋อไอ้ฝ่ามาไอ้ไปจะบอกใคร
เอาเนยไป เนย
เนย
โอเควิวผ่าน
ตั้งใจบา ดัก
ก็เป็นอย่างมันเห็นผม มันจะเป็นสายว่าผม
ไอ้เน่คิดโดนแล้วแม่ วินฟาวได้นี่
เน่ก็ยิ้มหัวในแม่หลักคอยอีกทีนึงไอ้เน่นะยิ้มเน่ก็ยิ้มมีความสุขอ่ะ
แก้ว
เดี๋ยว
เออ
สามสี่ action
ไอ้เน่คิดว่าจังไหนจ้า ไอ้เน่ คิดโดนแล้วแม่ วินฟาวได้นี่
ไอ้ว่า เอาเป็นเสียแขนยาวซะเข้าหน้าน้ำพอดี
จังสั่นบ่ โอเคค่ะ
เดี๋ยววินจะไปหาสื่อเนาะ
เดี๋ยววินสิไปหาสื่อเนาะ
เอ๊เดี๋ยวสั่นอายไปหาเนยก่อนเด้อ
ครับ เดี๋ยว สั้นเดี๋ยวไอ้ขอตัวไปหาเนยก่อนเด้อ
จ้า
ลง พอใจ
เราไป
เอาเอาแบบว่าประชันชิดแขนไอ้นี่แรดๆอ่ะ เดี๋ยวนะถอยออกมา
ถอดเอา
ถอยเอาให้ได้ก่อนถอยออกมาสักหน่อย สามสี่ action
ไอ้นี่ ไอ้นี่กลับมาบ้านโดนแล้วไปวินติดตามอายุเดอร์คือก็ขืนว่าอายกลับมาบ้าน
อ๋อไอ้ไปจะบอกไผ ไอ้เปล่ามาปับ
ไม่ไหว
เนย
โอเคค่ะเดี๋ยวเบสได้หัน เดี๋ยว
ลืมแล้วเขาเดี๋ยวว่า
เอาไหมเอาไหม
จับสายมันจับตรงหัวนะจับสาย
ถ่ายอย่างเงี้ย เปิดปากเลยเลยนะ
เดี๋ยวสามขวดไว้โดยที่บ่มีอย่างขับของขับ เออมันจะเป็นกวัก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 
แก้ว เอ้า
พร้อมยัง สามสี่ action
สวัสดีครับ
พวกเราขอฝากผลงาน อี ขี้ฮ้าย อี พี แปด ของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย